สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามาอัปเดตข้าวโพดของเฮาเด้อค่ะ หลังจากที่บ่ได้อัปเดตมาประมาณ 4-5 วันได้นะคะ ตอนนี้ฝักเริ่มจะใหญ่แล้วนะคะ ฝักเริ่มจะมีทุกต้นแล้วนะคะ อย่างเช่นต้นนี้นะคะ นี่ มีแล้วหนึ่งฝักใหญ่ๆ ตรงนี้นะคะ นี่ ทุกคนเห็นบ่ ฝักใหญ่ๆ นะคะ ฝักใหญ่ๆ นี่ เห็นเลื่อน นี่ ฝักนี่ก็ฝักใหญ่ๆ เลยนะ อึบ อ่ะ ตรงนี้ก็มี อู้ ตรงนี้เยอะ เห็นบ่คะ เยอะ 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 มีแต่ฝัก ตรงนี้บ่ทันมี เพราะว่าตรงนี้ต้นน้อย แต่ว่าฝั่งพี้มีหลายแล้ว เป็นหน่วย ถ้าแม่นข้าวโพดกินเด้ เป็นข้าวโพดสัตว์ คนกินไม่ได้ มากับหมาเลย เดี๋ยวละมัน โอ้ย เห็นแต่หาง ตรงนี้ยังน้อยอยู่